स्वाक्खातो भगवता धम्मो।
ความเพียรพยายาม การเพียรพยายามเป็นหน้าที่ที่ท่านทั้งหลายต้องทำเอง ตถาคตเป็นแต่ผู้บอกทาง ข้อหนึ่งได้ยศแล้วไม่พึงเมา ข้อสอง ถึงมีเหตุอาจถึงแก่ชีวิตไม่พึงเสียใจ ข้อสาม พึงพยายามทำกิจทั้งหลายเรื่อยไป ข้อสี่พึงระมัดระวังตนมิให้มีช่องเสีย อันความรู้ควรเรียนทุกอย่าง ไม่ว่าต่ำสูงหรือปานกลาง ควรรู้ความหมายเข้าใจทั้งหมด แต่ไม่จำเป็นต้องใช้ทุกอย่าง วันหนึ่งจะถึงเวลาที่ความรู้นั้นนำมาซึ่งประโยชน์ คนเราถึงจะมีชาติกำเนิดต่ำ แต่หากขยันหมั่นเพียรมีปัญญา ประกอบด้วยอาจาระและศีลก็รุ่งเรืองได้ เหมือนกองไฟในคืนมืดก็สว่างไสว เก็บรวบรวมทรัพย์สิน เหมือนผึ้งที่เที่ยวรวมน้ำหวาน สร้างรังทรัพย์สินย่อมพอกพูนขึ้นได้ เหมือนดังก่อจอมปลวก เมื่อได้เพียรพยายามแล้ว ถึงจะตายก็ชื่อว่าตายอย่างไม่เป็นหนี้ใคร คือไม่มีข้อติดค้างให้ใครติเตียนได้ ไม่ว่าในหมู่ญาติ หมู่เทวดา หรือว่าพระพรหมทั้งหลาย เป็นคนควรระวังเรื่อยไป บัณฑิตไม่ควรท้อแท้ เราเห็นประจักษ์มากับตนเอง เราปรารถนาอย่างใด ก็ได้สมตามนั้น ผลประโยชน์ทั้งปวง ตั้งอยู่ที่หลักสองประการคือ การได้สิ่งที่ยังไม่ได้ และการรักษาสิ่งที่ได้แล้ว เวลาแต่ละวันอย่าให้ไปเปล่า จะน้อยหรือมาก ก็ให้ได้อะไรบ้าง กฎแห่งกรรม ตถาคตย่อมเห็นหมู่สัตว์ผู้กำลังจุติ กำลังอุบัติ เลว ประณีต มีผิวพรรณดี มีผิวพรรณทราม ได้ดี ตกยาก ด้วยทิพยจักษุอันบริสุทธิ์ ล่วงจักษุมนุษย์ ย่อมรู้ชัดซึ่งหมู่สัตว์ผู้เป็นไปตามกรรมว่า สัตว์เหล่านี้ประกอบด้วยกายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริต ติเตียนพระอริยเจ้าเป็นมิจฉาทิฏฐิ ยึดถือการกระทำด้วยอำนาจมิจฉาทิฏฐิ เมื่อตายไป ย่อมเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรก ส่วนสัตว์เหล่านี้ประกอบด้วยกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตไม่ติเตียนพระอริยเจ้าเป็นสัมมาทิฏฐิ ยึดถือการกระทำด้วยอำนาจสัมมาทิฏฐิเมื่อตายไปย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ไม่มีใครๆจะเป็นสมณะพราหมณ์เทวดามารพรหมหรือผู้ใดผู้หนึ่งในโลก ที่จะรับรองว่าวิบากแห่งกรรมอันลามกเศร้าหมอง ให้บังเกิดในภพใหม่ มีทุกข์เป็นกำไร มีทุกข์เป็นวิบาก ธรรมเหล่าใดเกิดแต่เหตุ พระตถาคตทรงแสดงเหตุแห่งธรรมเหล่านั้น และความดับของธรรมเหล่านั้น พระมหาสมณะ ทรงสั่งสอนอย่างนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนท่อนไม้ที่บุคคลขว้างขึ้นไปบนอากาศ บางคราวก็เอาโคนตกลงมาก็มี บางคราวก็เอาตอนกลางตกลงมาก็มี บางคราวก็เอาตอนปลายตกลงมาก็มีฉันใด สัตว์ทั้งหลายผู้มีนิวรณ์ คืออวิชชามีตัณหาเป็นเครื่องประกอบได้แล่นไปอยู่ท่องเที่ยวไปอยู่ บางคราวจากโลกนี้ไปสู่ปรโลกก็มี บางคราวจากปรโลกมาสู่โลกนี้ก็มี ฉันนั้นเหมือนกัน ข้อนั้นเพราะเหตุไรเพราะไม่เห็นอริยสัจสี่ กรรมทุกอย่างที่นรชนสะสมไว้แล้ว ย่อมมีผลเสมอไปขึ้นชื่อว่ากรรมแม้จะเล็กน้อยที่จะไม่ให้ผลเป็นอันไม่มี คนพาลทำกรรมอันชั่วช้า ก็สำคัญว่าสิ่งนี้เท่านั้นประเสริฐเห็นแต่เพียงโลกนี้ไม่เห็นโลกหน้าต้องได้รับเคราะห์ร้ายในโลกทั้งสอง สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงต้องตายเพราะชีวิตมีความตายเป็นที่สุด สัตว์ทั้งหลายจักไปตามกรรม เข้าถึงผลแห่งบุญและบาปคือผู้ที่มีกรรมเป็นบาปจักไปสู่นรกส่วนผู้ที่มีกรรมเป็นบุญจักไปสู่สุคติ เพราะฉะนั้นพึงทำกรรมงามอันจะนำไปสู่สัมปรายภพสั่งสมกรรมงามนั้นไว้ บุญทั้งหลายย่อมเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลายในปรโลก กรรมไม่ดีทั้งไม่มีประโยชน์แก่ตนทำง่ายแต่กรรมดีและมีประโยชน์ทำได้ยากยิ่ง สัตว์บางพวกกลับมาเกิดอีก พวกที่ทำบาปไปนรกพวกที่ทำดีไปสวรรค์ พวกที่หมดอาสวะกิเลสปรินิพพาน หญิงชายคฤหัสถ์บรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆว่าเรามีกรรมเป็นของตนเป็นผู้รับผลของกรรม มีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่อาศัยเราทำกรรมอันใดไว้ดีก็ตามชั่วก็ตามเราจะได้ผลของกรรมนั้น ภิกษุทั้งหลาย เจตนานั่นเองเราเรียกว่ากรรม บุคคลจงใจแล้วจึงกระทำกรรม ด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ ตนทำบาปเองตนก็เศร้าหมองเองตนไม่ทำบาปตนก็บริสุทธิ์เองความบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์เป็นของเฉพาะตนคนอื่นจะให้คนอื่นบริสุทธิ์แทนไม่ได้ กรรมใดทำแล้วทำให้เดือดร้อนภายหลัง อีกทั้งทำให้ร้องไห้น้ำตานอง รับสนองผลของการกระทำกรรมนั้นไม่ดี กรรมใดทำแล้วไม่เดือดร้อนภายหลัง ทั้งผู้กระทำก็เบิกบานสำราญใจได้เสวยผลของการกระทำกรรมนั้นดี ตลอดระยะเวลาที่บาปยังไม่ให้ผลคนพาลสำคัญบาปหวานปานน้ำผึ้ง เมื่อใดบาปให้ผลเมื่อนั้นเขาย่อมได้รับทุกข์ ถ้าท่านกลัวทุกข์ก็อย่าทำกรรมชั่วทั้งในที่ลับที่แจ้ง ถ้าท่านจักทำหรือทำอยู่ซึ่งกรรมชั่วถึงแม้จะเหาะหนีไป ก็ย่อมไม่พ้นจากความทุกข์ได้เลย กรรมชั่วที่ทำแล้วยังไม่ให้ผลทันทีทันใด เหมือนนมรีดใหม่ๆไม่กลายเป็นนมเปรี้ยวในทันที แต่มันจะค่อยๆเผาผลาญผู้กระทำในภายหลัง เหมือนไฟไหม้แกลบ ไม่ว่าบนท้องฟ้า ไม่ว่าท่ามกลางสมุทรไม่ว่าในหุบเขา ไม่มีแม้แต่แห่งเดียวที่ผู้ทำกรรมชั่วอาศัยอยู่จะหนีพ้นกรรมไปได้ อย่าดูถูกความชั่วเล็กน้อยว่าจักไม่สนองผล น้ำตกจากเวหาทีละหยาดทีละหยาด ยังเต็มตุ่มได้ คนพาลทำความชั่วทีละเล็กละน้อย ย่อมเต็มด้วยความชั่วได้เช่นกัน สัตว์ทั้งหมดกลัวโทษทัณฑ์ สัตว์ทั้งหมดรักชีวิตของตน เปรียบตนเองกับคนอื่นอย่างนี้แล้ว ไม่ควรฆ่าเองไม่ควรสั่งให้คนอื่นฆ่า สนิมตั้งขึ้นจากเหล็ก ย่อมกัดเหล็กนั่นเองฉันใด กรรมทั้งหลายที่เป็นของตน ย่อมนำบุคคลผู้ประพฤติล่วงปัญญา เครื่องชำระจิตไปสู่ทุคติฉะนั้น
स्वाक्खातो भगवता धम्मो सन्दिट्ठिको अकालिको येहि पस्सिको ओपनयिको।